แล้วในตอนนี้ล่ะคุณพ่อ อโยคยา ปรมาลาภา คนบ่มีโรคหายคือลาภใหญ่ของคน บ่ว่ารวยเด้อหรือจนก็ป่วยเป็นหนอทั้ง นั้น นักประพันธ์เพิ่นเขียนแต้มแนมเห็นตอนบ่อนโรคเกิด ลาภประเสริฐเด้อเที่ยงแท้ไผหนีพ้น การป่วยเป็น แฟนจ๋าแฟน โลกโลกาซุมือนี่มีหลายอย่างเด้อหลายแนว แถวเมืองแก้วเมืองเจกเม็กซิโกก็มาได้ พ่อปันไฟลามใหม่มาไล่กันนั่นเพิ่นว่า โรคมันพัฒนาขึ้นเครื่องบินเด้อวุ่นวุ่นถึงไทยแล้วตั้งแต่ดน มานำคนมานำเสือมาทั้งเรือเสื้อหวัดใหญ่ เขาเอิ้นไข้สายพันธุ์ใหม่2009เพิ่นกะเอิ้นให้ซุ่มเจ้าจงระวัง ให้ปิดดังเด้อปิดหน้าก่อนสิไปสิมาเฮาไปฆ่าเนาะต่างถิ่นผู้ฟังเอ๋ยยามสิกินเด้อก็ให้ล้างมือแล้วจังคอยบาย กินหอยง่ายเด้อหอยจืนยามกลางคืนเด้อกลางค่ำก่อนสิค่ำก็ให้ล้างมือแล้วจังคอยบาย มิฉะนั้นเฮาสิเกิดโรคลายไข้หวัดใหญ่เด้อ2000โรคโลกกันเมืองมนุษย์จังแม่นหลายเอาเหลือหาย โรคยุงหลายกับปานนั้น อสม.เพิ่นพา ว่า โรคพิกุลบุญญาระบาดแถวเด้อภาคใต้ถึงไทยแล้วทั่วแผ่นดิน กาฬสินธุ์นี่ก็มาถึงแล้วแถวอำเภอเขาวงลงไปหอดนอกคำม่วง โรคอันนี้คือโรคไข้บ่สวง ทั้งปวดหัวเด้อปวดคอมันเป็นต่อแล้วพื้นแดง เป็นแห้งๆถึงตายได้อันตรายเด้อพ่อใหญ่ ให้กำจัดยุงไข่ ความกระโปะเด้อกระแป้งให้มันแห้งอย่าให้ยัง ความกระบอกเด้อกระบังน้ำขังอยู่อย่าแนมกาย ฝูงยุงลายยุงดำไข่อยู่ตามเด้อแถวนั้น ให้พากันงุมขวมยุงลายยาให้ไข่ ซอยกันเด้อพ่อใหญ่ ซอยกันเด้อแม่ใหญ่ ฝูงยุงลายเฮาอย่าซาเฮานำขา อย่าให้เหลือว่าเด้ยายเออ โอ้ยโอ้ ยคุณยายเอ๋ย